บุญกฐินวัดโพนสว่างบ้านหนองผือนะครับ วันที่ 11-12 พฤศจิกา สถานที่ในการจัดงานบุญกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิภายในวัด พรุ่งนี้เป็นวันตุ้มโฮมนะ วันตุ้มโฮมนะ เรียกว่าบุญเปิดรับบริจาคพรุ่งนี้นะครับ เป็นพวกกล้วย พวกอ้อย มะพร้าวนะครับ จตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมไทยทานต่างๆ ใส่บริวารกฐินในวันพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ในวันนี้ก็มีญาติโยมกำลังมานะครับ บริจาคเครื่องไทยธรรมไทยทาน ใส่บริวารกฐิน ผลไม้นะ เสื่อสาดอาสนะนะครับ ที่หลับที่นอนนะครับ